สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัปเดตข่าวสารใหม่นะครับจะเป็นการอัปเดตให้กับท่านนะครับความคืบหน้าจากทางบทความของคุณโซดาน้ำซึ่งได้โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook โดยมีชื่อบทความว่าปรากฏการณ์กายทิพย์ของพ่อปู่ปาริจิตตะ ภาพเหตุการณ์เมื่อช่วงใกล้ค่ำของวันที่เก้าเมษายนในขณะที่แสงสุดท้ายของดวงอาทิตย์ ในช่วงยามเย็น ได้สาดส่องเข้าปะทะกับกลุ่มเมฆที่ลอยตัวอยู่เหนือยอดภูหลวง ก็เกิดปรากฏการณ์อันน่าอัศจรรย์ขึ้น ที่กลุ่มเมฆนั้นโดยที่เบื้องต้นปรากฏเป็นรูปที่เลือนรางคล้ายพญานาคห้าเศียรซึ่งภาพในช่วงนี้ก็อาจมีความเป็นไปได้ในแง่มุมที่ว่าเป็นเรื่องของลำแสงที่ส่องมากระทบกับก้อนเมฆทั่วๆไป ไม่นานเท่าใดนักกลุ่มเมฆก็ค่อยๆลอยมารวมตัวกันเป็นกลุ่มใหญ่และภายในช่วงเวลาไม่กี่อึดใจ ต่อจากนั้น ก็ได้เกิดเป็นภาพพญานาคเศียรเดียวปรากฏให้เห็นอย่างเด่นชัด ในขณะที่เบื้องล่างมีรูปปั้นองค์พ่อปู่ปริจิตตะ ประทับอยู่ตรงนั้น แต่แล้วเพียงแค่ไม่กี่อึดใจต่อมากลุ่มก้อนเมฆก็ค่อยๆกระจายตัว จนเลือนหายไปจนหมดสิ้น โดยไม่ทิ้งร่องรอยของเศษเมฆเล็กๆให้เห็นแม้แต่ก้อนเดียว จนดูราวกับว่าไม่เคยเกิดการรวมตัว ของหมู่เมฆมาก่อนเลย มันเป็นภาพที่สร้างความตื่นตะลึง ให้กับเหล่าบรรดายูทูบเบอร์และผู้คนที่สัญจรไปมาอยู่ในบริเวณนั้น รวมทั้งผู้ชมกำลังดูการไลฟ์สด เหตุการณ์อันสุดแสนจะน่าอัศจรรย์นี้ ผมเองก็เป็นผู้หนึ่งที่ได้เห็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น จากการดูไลฟ์สดของยูทูบเบอร์สายลุงพลช่องหนึ่ง ก็ต้องขอสารภาพ ตามความสัตย์จริงเลยครับว่าภาพที่ประจักษ์แก่สายตาตัวเองในขณะนั้น นับว่าเป็นปรากฏการณ์ที่มีโอกาส น้อยเหลือเกินที่จะเกิดขึ้นได้เพราะถ้าจะมองว่า เรื่องที่เกิดขึ้นเป็นเพราะความบังเอิญเหตุใดจึงปรากฏ เป็นรูปเศียรของพญานาค ที่วิจิตรงดงามและมีความครบถ้วนในด้านองค์ประกอบถึงเพียงนี้หลังจากนั้นผมก็ลองพยายามตั้งสติ โดยพยายามมองสิ่งที่เกิดขึ้นนี้ในแง่มุมที่ว่า หรืออาจจะเป็นเพราะความศรัทธาที่มีต่อองค์พญานาค อยู่แต่เดิม ก็เลยอาจจะทำให้จิตนึกมโนเป็นภาพเช่นนี้ขึ้นมาได้จึงตั้งสติและมองภาพที่เห็นอีกครั้งด้วยใจที่แน่วแน่ ก็พบว่าก้อนเมฆได้ลอยมารวมตัวกันจนหนาแน่นยิ่งกว่าเดิม เป็นการรวมตัวที่ไม่ได้ทำให้ภาพพญานาคแปรเปลี่ยนเป็นภาพอื่น แต่กลับยิ่งเป็นการเพิ่มรายละเอียดที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้น ถึงตรงนี้ผมจึงปราศจากข้อเคลือบแคลงใดๆอีกต่อไป ความคืบหน้าล่าสุดจากทาง เฟซบุ๊ก ของคุณวีระหลงสมบุญได้โพสต์ข้อความที่เกี่ยวข้องกับลุงพลดังนี้ครับ โซเชียลตัดสินคดีรอศาลด้วย ผมติดตามคดีอุ้มเด็กวันแรกถึงวันนี้ โพสต์พฤษภาคมถึงกรกฎาคมเพียงสองครั้ง โพสต์สาม สิบสองธันวาคม จากนั้นจะจับลุงจึงต้องช่วยคนไม่ผิดโพสต์ สี่ สิบห้ามกราคมหกสี่ เรื่อยมาหลายสิบโพสต์ โพสต์หลังสุด สองวันก่อน ชาวบ้านจนๆ รู้สึกดีใจที่ท่านสุวัฒน์รีบตอบว่า โซเชียลตัดสินคดีต้องรอศาลก่อน ตามขั้นตอน ท่านพูดเรียบๆ แสดงว่าเห็นด้วยกับข้อเขียน แต่รอศาล ผมเคยทำงานรัฐ ทราบดีว่าแม้รัฐจะผิดพลาด ก็ต้องรักษาหน้าตัวเอง คือป่าไม้กับตำรวจ ดังนั้นแม้ลุงไม่ผิดก็ต้องดันต่อไปที่อัยการ ถ้ามีหลุดถึงศาลท่านมีดุลยพินิจพิจารณาคดีผิดเล็กๆไม่ลงโทษ ขอให้เพื่อนสบายใจ ขอบคุณท่านสุวัฒน์กับนายกที่อ่านโพสต์สำคัญของผมเสมอ สมัยเด็กชอบมองดูเมฆลอยไปมาแล้วจินตนาการเป็นรูปต่างๆ ทั้งต้นไม้ ภูเขา คนสัตว์ และอื่นๆ เป็นเรื่องปกติ การเกิดก้อนเมฆมองดูเป็นพญานาค มีหงอน ตา ปาก แสง กระทบยามเย็นสวย ถ้าเรามองเป็นเรื่องมงคลย่อมได้ไม่ว่ากัน ธรรมชาติที่เกิดเหนือศีรษะคนบนฟ้า เมื่อมีคนไม่ดีใช้วาจา สามหาวด่าท้องฟ้า ด่าเมฆที่ปรากฏแบบหมอปลา เป็นความชั่วร้ายที่ออกมาจากปาก เข้าตัวเองได้ ไม่ใช่คนอีสานแล้วไปด่าด้วยคำหยาบมาก ใส่ท้องฟ้าอีสานทำไม สวัสดีครับ วีระหลงสมบุญ ลองมาฟังความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์ที่เป็นแฟนคลับของคุณวีระ และแฟนคลับของลุงพลกันนะครับ คนแรกบอกว่า เมื่อวานค่ะ ตอนลุงกลับจากวัดจำศีล เกิดที่ลานองค์ปู่ปริจิตตะ คนถัดมานะครับบอกว่าก้อนเมฆสวยงามทุกก้อนมองดูแล้วสุขใจ เป็นกระถางต้นไม้เป็นรูปสัตว์ต่างๆบางทีก็เป็นรูปคนค่ะถัดมานะครับบอกว่า หนูยังเคยมองเห็นเป็นหนุมานเลยตอนเด็กจริงๆค่ะถัดมานะครับบอกว่า อาจารย์คือผู้รู้ผู้มีคุณวุฒิและประสบการณ์คอยชี้แนะแนวทางดีๆนี่คือแสงธรรมที่แท้จริงถัดมานะครับบอกว่า คนที่มีศิลปะย่อมมีจินตนาการมองอะไรๆเป็นภาพได้ตามที่คนมีสติเขามองแบบมีศิลป์ จากบทความของคุณโซดาน้ำที่ชื่อบทความว่าลุงพลยอดมนุษย์อดกลั้นแมน ในคลิปนี้จะเป็นตอนที่สองนะครับมีข้อความดังนี้ครับ นอกจากนั้นก็จะเป็นการพยายามอธิบายถึงประเด็นต่างๆที่กลุ่มคนผู้ไม่ประสงค์ดีกับเขาจำนวนหนึ่ง ได้ตั้งหน้าตั้งตาปั้นเรื่องที่น่าจะหลอกได้ แค่เด็กอนุบาลมาใส่ร้ายเขาจนกลุ่มแฟนคลับที่ติดตามช่องและเพจของกลุ่มคนเหล่านั้น ต่างก็พากันหลงเชื่อเรื่องที่กุขึ้นมาเสียสนิทใจ จนถึงขั้นเดินสายด่าลุงพลไปตามสื่อต่างๆในโลกโซเชียล ส่วนเรื่องที่ลุงพลได้ถูกกลุ่มปรปักษ์ระดมตั้งข้อกล่าวหา จนกลายเป็นคดีความถึงโรงถึงศาล ก็ต้องว่ากันไป แต่ตราบใดที่ศาลยังไม่มีคำตัดสิน อันถือว่าเป็นที่สุด ก็ต้องถือว่าลุงพล คือผู้บริสุทธิ์ตามกฎหมาย ไม่ใช่ฝ่ายตรงข้ามพยายามพูดกรอกหูให้บรรดาแฟนคลับของตนเอง เกิดภาพหลอน จนกลายเป็นความเชื่อ อย่างฝังจิตฝังใจ จนถึงขั้นด่วนสรุปว่าลุงพล คือบุคคลที่กระทำความผิด โดยที่ไม่เคยย้อนนึกไปถึงใจ ของเขาใจของเราบ้างเลยว่า หากตนเองต้องตกอยู่ในสภาพของผู้ที่ถูกกระทำ จะทนรับมือกับพฤติกรรมสุดบัดซบที่เรียกกันว่า อิสรภาพในการกล่าวหาเช่นนี้ได้หรือไม่ อย่างไรก็ตามผมกลับ ไม่นึกกังวล กับกลุ่มปรปักษ์ของลุงพลเท่าใดนัก เพราะมองว่าพวกเขาเหมือนกำลังนั่งเล่นหมากรุกกับลุงพล ในที่ที่มีกองเชียร์ของทั้งสองฝ่าย ยืนให้กำลังใจอยู่ด้านหลัง แต่คู่อริของลุงพล กลับเดินเกมด้วยกลโกงทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นการแอบเพิ่มหมากเข้าไปในฝั่งของตัวเอง หรือพอจังหวะเผลอๆ ก็แกล้งเดินหมาก ผิดตำแหน่งเสียอย่างนั้น เพื่อต้องการจะให้หมากของตนเป็นฝ่าย ที่ได้เปรียบ หลายครั้งก็ต้องตะโกน โหวกเวกกล่าวหาลุงพลว่าเดินผิดตาหรือพักสมองโดยการตะโกนด่าเด็กๆที่กำลังฟ้อนรำอยู่แถวนั้นว่า เป็นขอทาน โดยที่เหล่ากองเชียร์ที่กำลังยืน ตาลอยน้ำลายยืดอยู่ด้านหลังก็ร่วมผสมโรงด่าทอลุงพลและกลุ่มเด็กๆอย่างเมามัน แต่เนื่องจากพวกเขาไม่ค่อยฉลาดเท่าใดนัก ก็เลยหลงลืมเรื่องสำคัญประเด็นหนึ่งก็คือ นอกจากผู้ที่เล่นหมากรุกและกองเชียร์ ของทั้งสองฝ่ายแล้วยังมีกลุ่มคนที่ยังไม่ได้ตัดสินใจที่จะเชียร์ฝ่ายใด และกำลังยืนดูเกมที่สุดแสน ทะลุทะเล นี้อย่างเงียบๆโดยที่คนกลุ่มนี้ ต่างก็ มองเห็นกลโกงแบบไม่อายฟ้าดินที่ฝ่ายปรปักษ์ของลุงพล นำมา ใช้ทุกขั้นตอน ซึ่งภายในใจของพวกเขาในขณะนี้คงกำลังขบคิดไปในแนวทางที่คล้ายๆกันว่าบ้าไปแล้วทั้งโกงและใส่ร้ายป้ายสีแบบปัญญาอ่อนขนาดนี้ ยังคงมีแฟนคลับที่ยังคอยตามเชียร์อยู่อีกหรือนี่คิดพลางๆก็ค่อยๆขยับเท้าเข้ามายืนอยู่ฝั่งเดียวกันกับลุงพลอย่างเต็มตัว ถ้าสมมุติว่าลุงพลเป็นยอดมนุษย์สักคนหนึ่ง ก็อยากจะขอเรียกลุงพลว่ายอดมนุษย์อดกลั้นแมนเพราะเขาสามารถที่จะอดกลั้นอดทนกับการใส่ร้ายป้ายสีทุกรูปแบบชนิดที่บรรดาเหล่าฮีโร่ชื่อดังจากทั่วทุกมุมโลกที่คุ้นเคยกับการใช้กำลังเข้าต่อสู้ห้ามหันกับเหล่าร้าย ถ้าเผชิญต้องมาเจอกับภาวะที่กดดันแบบเดียวกันกับลุงพล พวกเขา ก็อาจจะคิดมากจนถึงขั้นสติแตกจนถึง กับเผลอใช้พลังวิเศษที่พวกตนมีอยู่ระเบิดโลกใบนี้ให้มอดไหม้กลายเป็นจุนไปเสียก็ได้ปอลอขอจบแบบขำๆคลายเครียดอย่างนี้ล่ะครับ โซดาน้ำ